ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้นะฮะเวลาที่ผมเข้ามาเล่นใน map ตัวเองเนี่ยผมต้องแอบครับผมเนี่ยจะไม่สามารถยืนอยู่ในที่โล่งๆนะฮะที่มีผู้คนเนี่ยวิ่งไปมาได้ครับเพราะอะไรนะหรือเพราะถ้าเกิดว่าผมอยู่ด้านนอกนะฮะน้องๆ FC นะครับจะไม่อยู่นิ่งครับผมนะฮะจะตามผมไปทุกที่นะฮะคือแบบมาคุยกันเนี่ยไม่ได้แปลกนะไม่ได้รู้สึกว่าจะกีดกันหรือว่าจะปิดกั้นตัวเองนะฮะแต่บางคนเนี่ยเดินตามตลอดเวลานะฮะพร้อมกับข้อความนะที่พิมพ์ว่าพี่อัดคลิปไหมครับพี่อัดคลิปไหมครับพี่อัดคลิปไหมครับพอบอกว่าไม่อัดคลิปไม่ได้อัดคลิปครับทำไมอ่ะทำไมอ่ะอัดคลิปดิเอาช็อตนี้ออกคลิปด้วยเอาช็อตนี้ออกคลิปด้วยเอาก็กูบอกว่ากูไม่ได้อัดกูแค่เข้ามาเล่นเฉยๆนะฮะและบางคนเนี่ยถ้าไม่ถามว่าอัดคลิปไหมนะก็จะวิ่งตามมันไม่ได้มีแค่คนเดียวนะเพื่อนๆครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าผมหยิ่งนะอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าเพื่อนๆลองเป็นคนคนหนึ่งที่แบบเราเข้าไปเล่นในเกมแล้วมีคนวิ่งตามเราแบบเกือบ10คนน่ะอาจจะพูดอย่างนี้นะฮะวิ่งตามเราตลอดเวลาแบบไม่พิมพ์ตามโดดกวนแบบบางทีผมก็เข้ามาเล่น map ตัวเองเนื่องด้วยว่า map เราเนี่ยเป็น map ที่แบบมีไว้สำหรับพูดคุยกันนะนั่งเล่นชิลๆนะฮะหาสถานที่เงียบๆเล่นเปิดเพลงอะไรแบบนี้มันก็มีใช่ไหมแล้วพอผมมาโดนตามอย่างนั้นนะผมรู้สึกอึดอัดนะฮะผมอยากให้ map ผมเนี่ยเป็น map ที่นั่งชิลนะครับเพราะงั้นแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็เลยต้องมาอยู่ในรถบ้านนะฮะหลังนี้ครับตอนที่ผมแอบอยู่ในรถบ้านนะคือเด็กใน map เนี่ยวิ่งตามผมแบบ ผมก็เลยต้องมาแอบในรถบ้านนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่ขนาดอัดในช่วงเวลาที่คนน้อยเนี่ยพี่ก็หุงก็ยังอยู่นะครับใน map ดูดิพิมพ์หาผมใหญ่เลยพี่อันอยู่ไหนนายพี่อันอยู่ไหนล่ะเราอยากท้าพี่อัน1-1เห็นไหมสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดนะโอ้โห เอาใหญ่เลย อยากออกคลิปก็บอกมาเถอะเมื่อกี้ยังถามว่าอัดคลิปไหมอัดคลิปไหมอยู่เลยพี่อัดคลิปไหมแหมมาท้าสนามลงสนามรบพี่ก็หงอยู่ไหนวะเนี่ยแป๊บนึงตาเทพปึ๊บ เอาไม่เห็นอ๋ออยู่นู่น อ๋อบินอยู่นู่นเลยโอ้โหเข้ามาในแมปเรานี่เปิดโปรยเหรอครับ นี่ตามเลยตามเลย โอ้โห โอ้พระเจ้าเนาะเทพเจ้าสำรวจแมปครับผมเปิดไมค์ก่อนแป๊บหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับเปิดไมค์ไม่ได้เลยครับพระเจ้าพระเจ้าทำไมไมค์เบาอย่างเลยครับพระเจ้าครับ
เขาลืมเปิดเสียงแป๊บนึงเขาลืมเปิดเสียง
ลืมเปิดเสียงอะไรอ่ะ
เปิดเสียงในเกมนี่แหละเลยไม่ได้ยิน
อ๋อโอเคพระเจ้ามาทำอะไรครับวันนี้พระเจ้า
เขาจอยตามมา
เขาจอยตามมาโอ้ดูพระเจ้าฮะดูชุดใหม่พระเจ้าฮะพระเจ้าก็ยังชงชุยยังคงคอนเซปต์นะฮะตัวเตี้ยคอไม่มีนะฮะเหมือนเดิมนะฮะหนูหิน
มาทำอะไร
มาทำอะไรมาอัดคลิปเล่นๆนะโอ้พระเจ้านอนบนฟ้าหู
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีอะไรจะถาม
อะไร มีอะไรจะถามคืออะไรเหรอ
เขาเห็นตัวเองเข้ามาทุกวันเลยเขาดูอยู่นะ
แล้วทำไมอ่ะก็เข้ามาไง
ช่วงเวลานี้
ก็เขาเข้ามาเล่นไงเขาเข้ามาอ่อนตัวทิ้งไว้ไงทำไมหรอ
ตัวเองเข้ามาหาสาวใช่ไหมเขามาแอบ
หาสาวอะไรอุ้ยสาวในแมปเรานะมีแต่แบบพวกแบบมีแฟนปัญหาชีวิตเยอะไม่อยากไปคุยกับพวกมันหรอกไอ้พวกนั้นน่ะ
ใช่เหร
ใช่ มีแต่พวกปัญหาชีวิตเยอะ แต่จริงๆนะ ผู้หญิง map ผมเนี่ยปัญหาชีวิตเยอะเยอะ ไม่เชื่อลองเข้ามาดูนะฮะ ลิงก์ map ด้านล่างใต้คลิปนะครับ และอีกสองคนใน map ผมเนี่ยก็แบบหาเรื่องจะท้าผมอย่างเดียวเลย ไปตามหาปราสาทกันเถอะ ไปตามหาพี่อันตายไม่อะไรวะน่ะ พูดถึงเรื่องนึงนะฮะพอดีเนี่ยผมได้เอาปืนเนี่ยปืนช็อตไฟฟ้านะครับเนี่ยผมเอามาเล่นนะฮะใน map นะแต่ผมไม่ได้ยิงใครเล่นหรอกผมส่วนมากเนี่ยจะเอามาถือแล้วก็จะเอามาแกล้งแอดมินด้วยกันเองนะฮะประมาณนั้นแล้วก็มีคนบอกพี่ผมอยากให้พี่เนี่ยเอาปืนไฟฟ้าเนี่ยมาทำเป็น game pass ผมจะซื้อเลยอะไรแบบนี้นะฮะนี่ไงทำเป็น game pass แล้วเนี่ยมาซื้อสิอยากเห็นเหมือนกันจะมีใครกล้าซื้อหรือเปล่าราคากี่ Robux เลยฮะเข้ามาดูในเกมเองนะครับ แต่ถ้าอยากเล่นน่ะก็ซื้อ แค่นั้นแหละแม่พอทำเป็น game pass ให้แล้วไม่ยอมซื้อแม่เอาไปทำเป็น game pass เลยพี่ผมซื้อแน่นอนเลยอย่างเงี้ย เก่งแต่พูดนี่หว่าเดี๋ยวปิดไมค์ก่อน
อัดคลิปอยู่เหรอ
ใช่อัดคลิปอยู่แป๊บนึงนะ
ทำอะไรอ่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมมีแผนครับผมมีแผนนะฮะ
นี่ทำอะไร หาสาวมาคุยด้วยเหรอ
ผมมีแผนนะฮะจะมาแกล้งพี่ก้องหุงครับไหนๆพี่ก้องหุงก็อยู่ใน map แล้วจริงๆเนี่ยผมตั้งใจจะมาแกล้งผู้เล่นใน map นะฮะแต่เรามาแกล้งพี่ก้องหุงดีกว่านะครับแกล้งอะไรมาดูกันครับ
สปอตไลท์สปอตไลท์
โอเคเดี๋ยวเขาออกเกมแป๊บนึงเดี๋ยวเขาเข้ามาใหม่นะ
นานไหมอะไปทำอะไร
ประมาณ5นาทีเดี๋ยวเขามา
พี่เหรอ
ไปขี้ปวดขี้มากเลยตอนนี้ขี้แตกแล้วเดี๋ยวมา เอาละครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะฮะขออนุญาตเข้ามาโปรโมทร้านตัวเองนะฮะนั่นก็คือร้าน V4 Shop ครับร้าน V4 Shop เป็นร้านสำหรับขาย ID เวลตันนะฮะของ map Blox Fruits นะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากได้ ID เวลตันนะฮะเล่น map Blox Fruits โอ้โหเมื่อไหร่เนี่ยเวลจะตันสักทีนะฮะอยากได้ ID เวลตันนะฮะก็มาซื้อได้ที่ร้านของผมเลยนะฮะร้านของผมเนี่ยมีทั้ง ID นะฮะเวลตันธรรมดาครับผมนะฮะไปจนถึง ID ไก่ตันเผ่า V4 tier 10 เลยนะฮะราคาถูกสุดอยู่แค่ 19 บาทเท่านั้นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับแล้วก็รหัสเผ่า V4 นะฮะโอ้โหตรงนี้เลยครับไอ้สีดำๆแบบนี้คือขายหมดแล้วนะฮะขายดีมากท่านผู้ชมเพราะงั้นแล้วเนี่ยใครสนใจนะฮะก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับแต่วันนี้นะฮะผมจะมาสุ่มแจกนะฮะแล้วเราก็จะเอารหัสที่สุ่มเนี่ยไปแกล้งพี่ข้าวหุงใน map นั่งเล่นครับผมครับและตอนนี้ผมได้ซื้อแล้วนะฮะการซื้อทำยังไงนะฮะกดซื้อสินค้าและกดยืนยันเลยครับนะฮะแต่ว่าผมซื้อไว้แล้วเพราะงั้นแล้วเนี่ยผมจะเข้ารหัสที่ผมซื้อไว้นะฮะหลังจากที่เราซื้อแล้วนะให้เรากดมาที่ตรงนี้ครับนี่ตรงชื่อของเรานะฮะกดมาปุ๊บนะฮะรหัสเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะตรงที่ผมเบลอร์ไว้นะครับทั้ง password และรหัสผ่านนะฮะอยู่ใต้คำว่ารายละเอียดนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูซิว่ารหัสราคา 19 บาทนะฮะจะโหดสักแค่ไหนครับเดี๋ยวเข้าเกมแป๊บนึงนะครับเอาล่ะและตอนนี้เราเข้ามาใน map แล้วนะฮะเดี๋ยว 29 บาทได้เผ่า V4 tier 10บ่ tier 10ป่ะเฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะนะฮะเผ่า V4 นะครับเผ่ามนุษย์เงือกนะฮะผลโมจิ โอเคฮาคิ ไม่มีสีนะฮะดาบคู่โอเด้งหมัดแวมไพร์ท่านผู้ชมแต่แวมไพร์ไม่เต็มฮะ เฮ้ย เงิน 21 ล้านนะฮะ item มี มีดาบคู่โอเด้งแหละนะฮะมีสมอด้วยนะครับผม ผลปีศาจมีผลเสือนะฮะในตัว โอเค เงินม่วง 87,000 ครับขนาดนั้นเลยเหรอวะ29 บาทเอ้ย19 บาทหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ เฮ้ยก็ใครอยากได้คอมเมนต์ไว้ครับนะฮะผมรีวิวแบบรวบรัดนะครับเพราะว่าเราจะไปแกล้งพี่เข้าหุงต่อครับปะเอาละ <laughs> และตอนนี้นะฮะผมก็แต่งไปเอตอสแล้วครับผมวันนี้นะฮะผมจะแต่งไปเอตอสนะฮะเข้าไปเกรียนคนใน map ครับและดูซิว่าปฏิกิริยาของคนใน map และพี่เข้าหุงนะฮะจะเป็นยังไงครับไม่ใช่รหัสหลักด้วยบอกเลยว่าไม่มีใครรู้แน่นอนครับเอามีคนใน map อยู่แค่3คนเองเหรอช่วงนี้เด็กไปเรียนนะฮะแต่ว่าตอนเย็นคนเยอะมากท่านผู้ชมครับผมบอกเลยตอนเย็นนี่คนโคตรเยอะนะครับเราเจอแล้ว1คนทักทายก่อน เฮ้ย <laughs> บอกเลยเรือนเต็มระบบครับไอ้กากคู่ แรงแรงเลยแรงเลยเชี่ยเอา งงเลยฮะงงเลยจริงๆอ่ะคนแต่งตัวเป็นเอ็กตอสแต่เข้ามาใน map ผมอ่ะประมาณนี้เลยนะเพราะงั้นแล้ววันนี้นะฮะผมจะเรื้อนเต็มระบบนะฮะตัวเองแหละ <laughs> ตัวเองแหละเฉยเลยหา กล้าดียังไงฮะกล้าดียังไงอย่าด่ากันอ้าวโอ้โหบินอยู่นู่นเลย เฮ้อ เฮ้ออะไรครับเฮ้ออะไรหนึ่งหนึ่งเปล่า <laughs> ไม่อยากด่าไม่อยากด่าไม่อยากด่าไปด้วยแล้วเฮ้ยเรือนหน่อยสิน้องเรือนหน่อยสิ ลูกน้องไอ้ไก่อันเหรอฮะลูกน้องไอ้ไก่อันเหรอไปไกลไม่ไปครับไม่ไปครับเรือนครับมีคนเดียวให้เรือนนะกูเรือนแน่นอน <laughs> ลูกน้องไอ้ไก่อันเหรอฮะโอ้มีคนใหม่มาว่ะเฮ้ยไอ้กักโอ้โห นี่มึงใครเนี่ยตอสยังไงล่ะตอสวีไหนก็ไม่รู้ฮะมึงมันหนึ่งหนึ่งสนามรบกับกูไหมไอ้ไก่ท้ากูเองนะฮ่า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 กลัวที่ไหนอ่ะกลัวที่ไหนอ่ะฮะกลัวที่ไหนอ่ะ ข่าวเนี่ยมึงข่าวเนี่ยมึงคืออะไรวะอะไรคือข่าวเนี่ยมึงวะเฮ้ยพี่ก็หงวะพี่ก็หงวะพี่ก็หงวะ เฮ้ยนั่นมันอย่ามาด่ากูอย่ามาด่ากูด้วยนะเมียไอ้อันนี่เอาพิมพ์เมียไม่ได้เว้ยใช่แน่ๆหนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่า หนึ่งหนึ่งเปล่า ก็คร่าวๆแบบนี้แหละอะไรคือก็คร่าวๆแบบนี้แหละห้าวๆอ๋อห้าวๆอ๋อพี่ก็หุงแบนคนเป็นเปล่าวะไม่น่าจะเป็นนะฮะถ้าเป็นเนี่ยผมน่าจะโดนแบนไปแล้วแหละนะฮะมึงอายุเท่าไหร่เนี่ยไอ้กรวยไอ้กรวยนะฮะกูอยู่ป.5 กูอยู่ป.5 มึงอ่ะครูม.3 ครูม.3 ไอ้แก่ <laughs> เหมือนโดนตัวเอง <laughs> เหมือนโดนตัวเองอ่อนอะไรอ่อนอะไร เธอมาเป็นเด็กเราดีกว่าเธอมาเป็นเด็กเราดีกว่ามึงจะให้พี่อั๋นมานะมึงโดนแน่ไอ้สยองแน่อะไรวะพี่อั๋นสยองอะไรโอ้พี่อะไร กูก็งง มาเป็นเด็กพี่เถอะมาเป็นเด็กพี่เถอะมาเถอะอย่ามาใกล้ ทำไมอ่ะทำไมใกล้ไม่ได้หรือจ้าใกล้ไม่ได้เหรอฮะฮะ โอ้ บักโปก บักโปก วิด่าแรงว่ะพี่อยู่ป.5 แล้วนะ เออพี่อยู่ป.5 แล้วพี่โตแล้วนะครับพี่โตแล้วมาเป็นเด็กพี่เถอะมาเป็นเด็กพี่เถอะกูเป็นเด็กม.3 กูยังไม่โตเลยมึงมันเด็กโคงไงมึงมันเด็กโคง นี่เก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  คุณถูกบังคับให้ออกจากประสบการณ์นี้ ยกเลิกการเชื่อมต่อคุณถูกบังคับให้ออกจากประสบการณ์นี้เรียบร้อยฮะ <laughs> โอ้กะว่าจะท้าให้ใครสักคนหนึ่งไปเล่นแมปสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดซะหน่อยนะฮะโอ้จบเลยอ่ะ โอเคและสำหรับรหัสนะฮะ Blox Fruits นะครับไก่ตันตัวนี้นะฮะใครอยากได้นะคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนะครับผมก็จะมาสุ่มผู้โชคดีอีกเหมือนเดิมแหละนะฮะเฉลยคนสุ่มเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ทำคลิปไหมแต่ว่าถ้าได้ก็มีกดหัวใจหรือไม่ก็ปักหมุดให้เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับทุกๆคลิปที่เราแจกนะฮะโอเคสำหรับใครนะฮะอยากมาเล่นนะฮะ map นั่งเล่นนะครับก็มากันได้นะฮะก็แค่พิมพ์คำว่านั่งเล่นเนี่ยก็เจอแล้วนะครับเดี๋ยวเจอผมช่วงเย็นๆผมก็จะเข้ามาเล่นทุกวันแหละนะครับมาเล่นกับน้องๆนะปกติคนจะ on อยู่ประมาณ 40-50 คนนะฮะต่อวันนะครับเดี๋ยวจะเป็นช่วงเย็นนะฮะก็วันนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับโอเคแล้วชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วโดนแบน